สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดูพริกที่เราเพาะ อาทิตย์ก่อนนะคะ เขาเริ่มจะงอกแล้วเนาะ วันนี้เราเอา เขาออกมาฉีดยานะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นราน้ำค้าง ดูนะคะ ราก็จะเริ่มขึ้น พริกเรางอกกับทุกเม็ดนะคะ อันนี้พริกในสวนเราเองนะคะ งอกกับทุกเม็ดเลย แต่ เหมือนเขาจะเป็นราน้ำค้างนะคะ อันนี้เมื่อคืนราดน้ำไปหน่อยนึงเนาะ ล้าง ล้างราออก ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า ไม่รู้จะช่วยได้หรือไม่ได้นะคะ โอ้ย เอียงมาเอียงไป แต่ก็ต้อง ลองทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเรา เราเพาะมันจะมีเครื่องเพาะเนาะ ที่เราเสียบปลั๊กนะคะ ข้างล่างเขาจะอุ่น ข้างล่างเขาจะอุ่นอุ่นตลอดเวลา เขาก็เลยขึ้นนะ พริก อันนี้พริกในสวนเราขึ้นเอง แต่พริกที่เราซื้อตามตลาดไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่ขึ้น แต่ดูราเขาขึ้นสิเนี่ย ราจับ เดี๋ยวเราจะลองฉีด เขาบอกว่าอันนี้เป็น disease เหมือนกับว่าเขา แพ้ เอ้ย disease นี่คือเหมือนกับมีอะไรที่มากินเขาเนาะมาแพ้นั่นแหละ มีอะไรที่มาทำลายเขานี่ ดูตรงนี้ เป็นขาวๆมัวๆในจุดนี้นะคะ ลองดูนะคะ อุ้ย ไม่รู้ฉีดเยอะฉีดน้อยเท่าไหร่เนาะ ลองดูก่อน ยุบเลยนะเนี่ย ฉีดใส่ไปหมดเลย ทั้งฝาทั้งอะไร เพราะว่าเขาจะเป็นราน้ำค้างเนาะ อันนี้ลองดูนะคะ ครั้งแรกปีแรกที่เราเพาะเองทำเองแล้วก็ลอง อันนี้ก็ลองไปซื้อที่ด็อบบี้มา เนี่ยมัวขาวๆ เหมือนกันเลยเนาะ มันเป็นราน้ำค้าง เพราะว่าเจอความร้อนแล้วมันก็จะเป็นน้ำค้างอยู่ที่ฝา แล้วก็จะหล่นลงไปใส่เขานะคะ อันนี้คือเราลองเนาะ เอาออกมาฉีดในกรีนเฮาส์แล้วเข้าไปในบ้านคืน ลองดูก่อนไม่ได้เอายาเข้าบ้าน นี่นะคะ ลองดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูต่อไปว่ามันจะรอดไม่รอด จะเอาไปไว้ที่อุ่นๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเลาะสวนอีกนิดนึง เก็บพริกก่อน นี่นะคะ เราเก็บเขาไว้ริมหน้าต่างเนาะ เอาเก็บไว้ที่เดิม เริ่มงอกแล้วนะ อันนี้จะใส่ ใส่มะเขือ เอ้ย ใส่ มะเขือเปราะ ยังรอนิดนึงนะ นี่เป็นพริกทั้งหมดเลยนะคะ
Said do it. I I I said this is one good thing because
พริกทั้งหมดเลย มีเสียงแทรกเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
Uh, than me.
ดู ประมาณนี้นะคะ อยู่ริมหน้าต่าง สวนกันค่ะ ต้นที่อร่อยที่สุดก็คือต้นนี้นะคะ ต้นเก๋ากี้ เก๋ากี้เรา คิดว่าจะไม่โต โตนะคะ โตแล้วจะตัดแต่ง เกากี้ เกากี้ เอาออก เดี๋ยวเอาหญ้าออกให้เขาก่อน เอาออกเรื่อยๆเนาะ หักก้านเข้าไป ดูสิ หักก้านเข้าไปเสียบมันจะขึ้นไหมเนี่ยดู เสียบต่อไปเผื่อเขาขึ้น เสียบขึ้นก็เอาไม่ขึ้นก็ไม่เอานะคะ เสียบต่อไป ยอดจากต้นนี้แหละ ไม่รู้จะขึ้นไม่ขึ้นเนาะเสียบไป เสียบเล่นๆแต่เราไปซื้อมาอีกแล้วสี่ห้าต้นนะคะ พันนี้ พันนี้สวย วงไอ้ลูกลีลีสวย สวยกว่ากว่าพันที่ปลูกเป็นรั้วนะคะ สวยกว่าพันนู้นที่เราตัด ที่ปลูกเป็นรั้ว อันนี้เรารู้สึกว่าอร่อยกว่า เราก็จะเลี้ยงแต่พันนี้นะคะ คอยดู พันนี้ก็ซื้อมาแพง แต่พันนี้ลูกกลมๆ พันนี้ลูกกลมๆ ไม่กินเลยเห็นไหม ลูกกลมๆ ตายแห้งไปกับต้นเลยไม่กิน <laughs> เรากินแต่พันนี้ เราก็เลยจะเอาพันนี้ไว้นะคะ ต้นเก๋ากี้ กับสวน ดูต้นเบลีฟด้วยเนาะวันนี้เนาะ อันนี้ก็คือต้นกวานนะคะ ที่ยอด top ติด top ในทำคลิปของเราคนจะติดจะสนใจเยอะนะคะ หนึ่งในสิบ ในคลิปเราที่เขามาดูเขาวิวเยอะ อันนี้ก็คือทั้งปีทั้งชาติ ไม่ค่อยได้กินเนาะ แก่จัด นี่แก่จัด เวลากินต้มตุ๋นอะไรก็ใส่นะคะ ต้นกระวาน หอมดีเหมือนกัน ไม่ได้เอาไปปลูกที่ไทย อันนี้ห้าปีแล้วเราตัดให้เขาเป็นพุ่มนะคะ หลายคนที่ถามมา ว่าทำไมเขาอยู่ในกระถางเป็นพุ่มเราตัดนะคะ เขาจะโผล่ขึ้นมาเราก็ตัด อย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ ปลายเขาโผล่ขึ้นมาเราตัดเขาก็จะแตก เราไม่ให้เขาขึ้นสูงดูนี่ กิ่งเขาขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็ตัดยอดเขาไม่ให้เขาสูงไปนะคะ เนี่ย เห็นไหมอ่ะบัง อย่างนี้นะคะ เราก็ตัดตัดเขาก็จะเป็นพุ่ม เรากินใบเข้าไป มีใบมีดอกด้วยนะ ถ้าต้นแก่ๆ มีใบมีดอกมีลูก แต่นี่เขากินใบเนาะ ก็ดับกลิ่นดีเนาะ ดับคาว ดับคาวเนื้อเวลาตุ๋นเนื้อคาว ดับคาวดีมากเลย อันนี้เป็นหนึ่ง เอ่อ เป็นหนึ่งในคลิป ที่ติดท็อปนะคะ วันนี้มาถ่ายรวมๆไว้เนาะ ถ่ายรวมๆอันนี้ต้นกระวานหรือต้น bay leaf ที่เป็นสมุนไพรเป็น herb เป็นเครื่องเทศในครัวนะคะสำหรับต้นนี้ และอีกต้นหนึ่งนะคะ คือต้นมะยมฝรั่งนี่สี อันนี้สีขาวหรือสีเขียวนะคะ เราจะมีสีแดงสีเหลือง ของเรามีสีแดงกับสีเขียวนี่ค่ะ ต้นนี้ลูกใหญ่แล้วก็หวาน ลูกใหญ่ๆกว่าสีแดงแล้วก็หวานกว่า นี่ประมาณนี้นะคะ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้ทิ้งไว้เลย ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไร ปล่อยทิ้งเลยนะคะ พอเขาออกดอกออกนั้นมาค่อยมาดู อันนี้ก็ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างก็ปล่อยทิ้งนะคะ พวกนี้ก็ทน อยู่ทนได้ตลอด อร่อยเลยนะ ใครที่ชอบเปรี้ยวๆหวานๆ ลูกอ่อนๆเหมือนมะยมเลย พอออกมาเนี่ยลูกอ่อนๆเหมือนมะยม ต่อมาก็จะเริ่มเปรี้ยวเหมือนตะลิงปิง แก่มาก็จะหวานฉ่ำหอมนะคะ เราลองทุกฤดูเนาะ อร่อยมาก ใคร ใครชอบก็ปลูกติดสวนนะคะ ถูกด้วย นี่เราซื้อมาแค่สามเก้าเก้า มันจะมีแค่ปอนไอ้สองปอนด์เก้าเก้าก็มีสองปอนด์ก็มีนะคะ ต้นเล็กๆ ปอนด์กว่าก็มีนะ เล็กมาก อันนี้เราซื้อมา สามปอนด์เก้าเก้า รู้สึกพันธุ์นี้หวานชอบ ก็เก็บไว้ ชมสวนกันเลาะสวนอีกแล้ว อันนี้คือต้นอะไรเอ่ย ใครรู้ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งปลูกทำพันธุ์ เราย้ายมาจากใกล้ๆกรีนเฮาส์เนาะ เอามาไว้ไกลๆหน่อย เพราะว่าเขาจะขยายไปเรื่อยๆ อันนี้ที่เขาเหลือเนี่ยคือเหลือทากกินนะคะ เรายังไม่ได้กิน ต้นใหญ่ทุกปีเลยพอหน่อขึ้นมาทากกิน ก็จะเหลือต้นเล็กๆเนี่ยที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะ มันจะเหลือขึ้นมาทุกปีเลย ปีนี้จะระวังทากให้มากที่สุดเลย นี่ หน่อไม้ฝรั่งได้กินนะคะ ถ้าดินดีปลูกแค่ปีเดียวนี้ขยายแล้ว แต่ดินไม่ดีไม่ใส่ปุ๋ยปลูกประดับสวนนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่างน้ำเรา บ่อเล็กๆของเรานะคะ บ่อเอาไว้พักน้ำนิดนึง ลองทำว่าถ้ามีสระน้ำหรือมีบ่อน้ำจะเป็นยังไงในสวน ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าสงสารนกกับเม่น เม่นก็สองตัวเนาะ ตกลงไปในบ่อ ตายแล้วอืดแล้วถึงมาเห็น เราก็ไม่ได้เข้าสวนทุกวันเนาะ โอ้ยทำขอบอย่าให้มันรก เม่นจะได้ไม่มา ก็มีกบปีนี้ไม่เห็นกบเลยปีนี้ เห็นแต่นกกับเม่น กบก็มีนะคะ กบฝรั่ง กบฝรั่งก็มี แต่ยังไม่เห็นเลย ปกติเราจะทำอ่างมาให้กบนี่แหละ แต่ว่ากบไม่มา ในกรีนเฮาส์ก็ไม่รู้ว่าออกไปหรือยังนะ มีอยู่ตัวสองตัว ใส่น้ำไว้ ใส่น้ำไว้หน่อยทำความสะอาด อันนี้ดอกไม้ปีนี้ ดอกไม้ปีนี้สีเหลือง ยังไม่ออกดอกเลยหนาวมา ขึ้นช้า อ่างก็สะอาดสะอาดหน่อยนะคะ อ่างก็มีแต่หญ้า ปลูกหญ้าคุมด้วย อ่างเขาดูดี นี่ จะมีเม่นกับกบ เม่นกับกบกับนกเนาะเขาจะมา มากินน้ำในอ่างเรา ต้องใส่ตะข่ายไว้สงสาร ตายไปหลายรอบละ น้ำล้นๆมาหน่อยให้น้ำเต็มๆนะคะ น้ำเต็มๆ ทำความสะอาดสวนสองวันแล้วเนาะยังไม่ได้เสร็จเลย ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้น้ำขอล้นๆหน่อย เวลาฝนตกมา อุ้ยไม่ใช่เวลา หิมะมา หรือน้ำแข็ง จะได้ดูสวยๆ ผักกาดหินไม่ตายนะคะ ผักกาดหินไม่ตาย ไม่ตายก็ปล่อยไว้ อันเนี้ยผักคะน้าตาย รื้อคะน้าออกก่อน รื้อต้นคะน้าหลายวันละ ยังไม่เสร็จ คะน้าเราเยอะ ปลูกทีเดียวกิน จนถึงธันวาเลย อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ไม่โตไม่ไปไม่มา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ไม่ไปไม่มาเลยเนาะ บลูเบอร์รี่เรา มีหลายต้นอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะเอาต้นไหนไว้ต้นไหน ออก รอดูว่า มุมไหนสวยก็เก็บ มุมไหนไม่สวยก็เอาออกนะคะ ปลูกลองไปเรื่อยๆ ต้นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เราต้นนี้ยังเป็นบลูเบอร์รี่ยังเล็กอยู่เลย เนี่ยตามป่าสวีเดนเนาะที่เขาไปเก็บ ปลูกเป็นป่าไปเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาก็ขึ้นแบบนี้นะคะ ด้วยนี้ จะมาโผล่สูงกว่าเพื่อน สวนเรา ดูผักติ้วเราซิผักติ้วโดนทากกิน ดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ผักติ้วเรา ดูผักติ้วเราน่าสงสาร ดูผักติ้วเรานะคะ โอ้ยน้ำเต็มแล้วนะคะ น้ำเต็มล้นล้นแล้ว วันนี้เราพามาชมสวนเนาะ มาดูสวนเรา อัปเดตเป็นยังไงในแต่ละฤดู คนที่อยู่แบบชาวบ้านชาวบ้านว่าคนอังกฤษเขาอยู่กันยังไง แบบบ้านไม่ทำมาหากินอะไรกันยังไงนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ บ้านเราก็บ้านเราก็ทำงานตามโรงงานทั่วไป เป็นแม่บ้าน อยู่แบบเหมือนบ้านเหมือนที่ไทยนะคะ เป็นอยู่บ้านๆเหมือนถ้าเราไม่ใช่คนรวย เงินชนเดือน เงินเดือนชนเดือนเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ วันนี้มาอัปเดตในสวนให้ดู ใครที่ชอบคลิปเรา ใครที่ชอบสไตล์ของเราก็ติดตามเราได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ข้ามไปได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ เราก็จะอัปเดตชีวิตบ้านๆในสวนของเราให้ดูเรื่อยๆนะคะ ใครชอบก็ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ